สวัสดีเจ้า เจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าเพิ่งทำกับข้าวเสร็จ วันนี้แก๋งบ่าฟักใส่จิ๊นหมู แล้วก็ทอดไก่หื้อน้องปิ้น วันนี้ละน้องปิ้นอยู่บ้าน เจ้าป้าบ่สบายมาหลายวันแล้วเจ้า เสียงเพี้ยนหมดเลย ลุต๊อง กิ๋นหยังบ่ได้ฮากไป 2-3 วัน วันนี้ก็ยังบ่ค่อยมีแฮง แต่ยังมาตกจ๋ำเจ้า วันนี้เอาหลัง 7 ศอก ต๋า 2 เซนลง มาผ่อกำแรกเจ้า ว่าเจ้าป้าจะได้ก่อเจ้า มันมาเจ้า ได้ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า ป๋าตะเพียนตั๋วใหญ่เจ้า ได้ป๋าจอนทรายนึ่งตั๋วเจ้า เอา เอา โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยมนเจ้า กับป๋าแว่นเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทรายกับป๋าแว่นเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า ได้สี่ตั๋วเจ้า ได้ป๋าแว่น แล้วก็ป๋าสร้อยข้างลาย แล้วก็ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายนึ่งตั๋วเจ้า โอ๊ย โอ๊ย ได้ป๋าสร้อยข้างลายตั๋วใหญ่ขนาดเลยเจ้า นี่เจ้า ป๋าสร้อยข้างลาย ได้ป๋าตะเพียนทรายนึ่งตั๋วเจ้า เจ้าป้าก็นึกว่าป๋าเป๋นหยังเจ้า ได้ป๋าดูดเจ้า โอ๊ย นึกว่าป๋าตั๋วใหญ่ดีกิ๋น เป๋นว่าป๋าดูดเจ้า โอ๊ย สุมาเต๊อะเจ้า สะดุ้งสะเด็นเจ้า ป๋าตะเพียนสองตั๋วเจ้า ตั๋วใหญ่อยู่เจ้า กระโดด เกือบบ่ได้แล้วเจ้า นี่เจ้า สองตั๋ว ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋ม ได้ป๋าตะเพียนทรายเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า กับป๋าแว่นนึ่งตั๋ว ป๋ามันฮู้ฝนเจ้า ฟ้าฮ้องคะลึ่งคะลึ่ง แล้วก็ป๋าหายหมดเลยเจ้า เอา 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 มาเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ได้ป๋านิลกับป๋าสร้อยก๋มเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย <laughs> สุมาเต๊อะเจ้า เหลือสามตั๋วอยู่เจ้า กระโดดออกไปตั๋ว ได้ป๋าขาวปกนึ่งตั๋ว ป๋าสร้อยมนสองตั๋วเจ้า นี่เจ้า โอ้ย กระโดดไปจ๋นได้ <laughs> เจ้าป้ายังหาบ่ค่อยมีแฮงอยู่เจ้า เอ้า กระโดดเลยเจ้า ป๋าสร้อยมนเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย ได้หลายอยู่เจ้า กี่ตั๋วเจ้า ได้ห้าตั๋ว ได้ป๋าจันทราย ป๋าสร้อยก๋มเจ้า ติดวุ่นวายวุ่นวาย อึ๊บ โอ้ ไปเลยเจ้า โอ้ ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มทั้งนั้นเลยเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋มนึ่งตั๋วกับป๋าแว่นนึ่งตั๋วเจ้า เก็บไปเจ้า วันนี้ป๋าฮู้ฝนเจ้า ฝนอ่อย ป๋าก็เลยบ่เข้าเจ้า ได้หลายอยู่เจ้า โอ๊ย <laughs> ตกน้ำหมดเลยเจ้า ได้ป๋าสร้อยก๋ม แล้วก็ป๋าแว่นเจ้า เอ้า เอ้า โดนแล้วเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ป๋าสร้อยมนกับป๋าจอนทรายเจ้า ได้ป๋าตะเพียนทราย ป๋าแว่นเจ้า โอ้ เกือบจะได้เจ้า <laughs> เกือบไปแล้วเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อนเจ้า ป๋ามันฮู้ฝนเจ้า แล้วก็ฝนมาปุ้นเจ้า ดำปิ๊ดปี๋ นี่เจ้าฝน ดูตังหลัง นี่เจ้า ก้อนใหญ่ขนาดเจ้า แล้วก็ฟ้าก็ฮ้อง ป๋าก็เลยบ่ค่อยเข้าเจ้า แต่บรรยากาศดีขนาดเจ้า แต่ฝนก็อ่อยแล้วเจ้า ฝนอ่อยตลอดเลย เจ้าป้าก็บ่สบาย ก็เลยว่าต้องปิ๊กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจ้าป้าตากฝนแหม เจ้าป้าจะแย่กว่านี้เจ้า ฟังเสียงเจ้าป้า โอเค เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าวันนี้เจ้า วันนี้บ่ปอได้เจ้า ฝนมันตก เจ้าป้ากับอลิสไปกั๋นคนละตี้เจ้า อลิสไปก่อน อลิสอาจจะได้นักอยู่ เจ้าป้าไปลูนเจ้า ได้สักประมาณกิโลนึ่งเจ้า นี่เจ้าป๋า ได้ป๋าตะเพียน ป๋าขาว ป๋าสร้อยเจ้า ป๋าแว่น ก็ปอได้อยู่เจ้า โอเคเจ้า วันนี้ก็ปิ๊กบ้านมาก็ค่ำ แต่ถือว่าเจ๊ากว่ากู้วันเจ้า เพราะว่าเจ้าป้าบ่ค่อยมีแฮงเจ้า ลุต๊องบ่สบายเนาะ กิ๋นข้าวบ่ได้เป๋น 2-3 วันปู้นเจ้า ถ้ากิ๋นเข้าไปก็ก้อนบ่ลุก็ฮากอะเจ้า วันนี้ก็ยังแควนหน่อย ก็เลยไป อลิสจวนไปตกจ๋ำ ก็ไปตกไปในสภาพตี้แบบว่าบ่ค่อยมีแฮง แต่ก็ยังปอได้อยู่เจ้า บ่ค่อยตันป๋าสร้อย เจ้าป้าบ่มีแฮงยก <laughs> เจ้าป้าน้ำหนักลดไปหลายกิโลขนาดนะเจ้า โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามฮับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลก์กดติดต๋ามหื้อเจ้าป้าตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย